ที่พักริมน้ำบรรยากาศดีตกกุ้งได้และราคาไม่แพงมีอยู่จริงค่ะ ที่นี่อยู่ใกล้กรุงเทพนิดเดียวนะคะ แล้วมีลานกางเต็นท์ด้วยราคาเริ่มต้นแค่คนละ 200 บาท มีทั้งห้องแบบไปกับแฟนหรือว่าจะไปกับเพื่อนฝูงก็ได้ มีร้านอาหารริมน้ำบรรยากาศดี และเราจะพาไปลอยกระทงสายกันค่ะ รวมถึงเช็คหมายตกกุ้งด้วย ตอนนี้อากาศเย็นแล้ว
ตัวอะไรตัวอะไรดึงตัวอะไรดึง
กุ้งมาหรือยัง ไปติดตามชมกันค่ะ
เฮ้ยกุ้งกุ้งกุ้งอุ้ยมีไซส์มาแล้วค่ะ นี่ตัวใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆ
ก่อนจะไปเที่ยวกันฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วเก็บกระเป๋าพกเสื้อกันหนาวเลย ใครกำลังหาที่เที่ยวอากาศเย็นๆ ราคาไม่แพงแนะนำที่นี่เลยค่ะ ธรรมชาติริเวอร์วิวตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อยู่ติดคลองแม่กลอง บรรยากาศดีมากๆ มีทั้งลานกางเต็นท์ห้องพักต่างๆนะ และช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ 16 พฤศจิกาถึง 16 มกราเปิดลานกางเต็นท์นะ รีบๆกันหน่อยคนละ 200 บาทเท่านั้นเอง
พื้นที่สำหรับกางเต็นท์กว้างขวางนะคะ และสามารถจอดรถได้เพียบเลย บรรยากาศดีมากร่มรื่นนะ
และใครอยากนอนสบายๆนะคะ ไปที่ห้อง Standard Room กันเลยค่ะ เตียงเดี่ยวนะคะ เริ่มต้น 1,150 บาทต่อคืนเท่านั้นเอง
ชุดเครื่องนอนนี่เหมือนโรงแรมเลยนะ มีตู้เย็นหม้อไฟฟ้าแล้วก็ไดร์เป่าผมให้ครบเลย ห้องน้ำนะคะ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งให้ และมี Dental Kit ให้ด้วย โอ้สำหรับห้องราคานี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ มีสบู่แชมพูให้เครื่องทำน้ำอุ่นครบนะคะ ห้องโซนนี้จะเป็นห้อง Petfriendly นะคะ สัตว์เล็กพักได้ราคา 300 บาทเท่านั้น แถมอาหารให้สัตว์เลี้ยงที่คุณรักด้วยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้อง standard เตียงคู่นะคะ ห้องกว้างมากๆเลยดูสิ ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นใดๆนะ มีทั้งตู้เย็นทีวีแล้วก็ไดร์เป่าผมนะ มีหม้อไฟฟ้าให้ด้วย ห้องน้ำก็คือกว้างแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีอุปกรณ์ต่างๆให้ครบเลย และบ้านแบบแฝดนะคะ ก็คือสองหลังติดกันแบบนี้ ราคาหลังละ 1,500 บาทนะคะ ห้องนันทชาติ1นะคะ ห้องนี้โทนสีเขียวสวยงาม อยู่ริมน้ำเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะ ที่นี่ก็จะเหมือนกันหมดนะ มีอุปกรณ์ต่างๆให้ครบค่ะ ถ้าใครอยากจะมาพักกับครอบครัวใหญ่ๆนะคะ ก็มีบ้านหลังใหญ่รองรับนะ หรือใครจะมาจัดงานแต่งงานก็ได้ บ้านหลังนี้นะคะ มีถึง 4 ห้องน้ำ 3 ห้องนอนค่ะ สามารถจัดชุดคาราโอเกะหรือว่าจะจัดงานแต่งงานก็ได้ มีชุดเครื่องเสียงใหญ่ให้เช่านะคะ เรามาดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องอยู่ติดริมน้ำเลยค่ะ มีทีวีตู้เย็นนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะ ที่มีทั้งตู้เย็นทีวีให้เช่นกัน โห บอกเลยว่า <laughs> อย่างดีมากๆ มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ในห้องนี้เลยสำหรับห้องนอนที่ 3 นี้นะคะ ต่างกับห้องอื่นตรงที่ไม่มีตู้เย็นนะคะ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเลย เหมือนกัน ห้องน้ำแยกอีกหนึ่งห้องนะคะ ด้านนอก อะไรจะเยอะขนาดนี้ ราคา 6,500 บาท คุ้มมากๆ 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำเลยค่ะ
และยังมีห้อง Family Junior นะคะ มี 2 เตียง พักได้ 4 ท่านราคา 3,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณภาพจากที่พักนะคะ พอดีไม่ได้ถ่ายห้องวันนั้น มีทั้งตู้เย็นใหญ่โซฟาด้วยดีมากๆเลยค่ะ ที่นี่มีร้านอาหารด้วยนะคะ ชื่อกาลเวลาค่ะ
อาหารวันนี้เราจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวจะชิมแทนทุกๆคนให้นะคะ ว่าที่นี่เด็ดไหมนะ หมึกผัดกะปิกระเทียมโทนค่ะ หมึกมาสดๆเลยนะ กระเทียมโทนมาเต็มๆแบบนี้น่าทานมาก
หมึกสดมาก เนื้อเด้ง รสชาติไม่เค็มไม่หวาน รสชาติกลมกล่อมกำลังดีมากเลยค่ะ กินคู่กับกระเทียมโทนกับพริกนะ จัดจ้าน
แกงปูใบชะพูนะคะ ดูปูเขาให้มา โอ้โห น่ากินมาก มีเส้นหมี่มาให้ด้วย
แกงดีมาก
นี่ หอยเชลล์ทรงเครื่องค่ะ
แดงๆเลย มันจุยซี่ เฮ้ย ดี หอยเชลล์สดมาก เด้งมาก
กุ้งแม่น้ำทอดน้ำปลา ตัวใหญ่ๆเลยนะ กุ้งแม่น้ำมันเด็ดที่หัว มันเยิ้ม หัวก่อนเลย เด็ด รวมทะเลถาดค่ะ โอ้มีทั้งหอยทั้งหมึกปูกุ้ง กรรเชียงปูจุกๆแบบนี้ เนื้อจุกๆแบบนี้ ดูทุกคน เนื้อฉ่ำๆเลยนะ สด หวาน เด็ดมาก ชิมปลาหมึก ของเขาสดนะ กุ้งตัวใหญ่นะ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย เด้ง เด้งดีมาก
ไข่พะโล้โบราณค่ะ
หอมเครื่องเทศกระเทียมพริกไทยมากๆเลยนะคะ ใครยังไม่เคยลองต้องลองนะ น้ำพริกนะคะ เผ็ดน้อยๆ เปรี้ยวนำนะ ปลาทูทอดราดน้ำปลา
น้ำราดกลมกล่อมนะคะ ใช้เม็ดมะม่วงด้วย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะทำไมอ้วนเอาอ้วนเอาอร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ออกกำลังกินแล้วเราไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ ที่นี่ระเบียงกว้างมากพื้นที่ติดน้ำเยอะมากค่ะ แถมยังมีโป๊ะให้เราตกกุ้งตกปลาด้วยนะคะ มาลองดูกันว่ามีตัวไหมไปค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง จะมีกุ้งตัวไหนหิวบ้างไหมนะ เดี๋ยวเราลองตกดูนะคะ ถ้าไม่ได้อาจจะต้องเป็น ช่วงบ่าย ลองหย่อนใกล้ๆมั่งเหวี่ยงไปไกลๆมั่ง ไม่รู้ว่ากุ้งอยู่ที่ไหน ปลาหรือกุ้ง ปลาหรือกุ้ง เบรกก็หวานเกินไปอีก หลุดไปยังวะ ไปกุ้ง กุ้งเอ้ย <laughs> เย้ตกแป๊บเดียวได้กุ้งแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ยที่นี่มันมีตัวจริงๆ แล้วอะไรใส่อะไรอ่ะ โหดึงเหมือนปลาเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ เฮ้ยเข้าไปแล้วเหรอ อย่าดิ ออกมา โอ๊ย เข้าต่อ ออกมาเถอะ ออกมานะ อุ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาอะไรตัวอะไร ตัวอะไรขยะหรือเปล่ามันนิ่งจังเลย มันนิ่งจังเลยกุ้ง กุ้งตัวใหญ่หน่อยนึงหน่อยนึง <laughs> ในที่สุดฉันก็ได้กุ้งอีกตัวนึงแล้ว เฮ้ยน้องน้องเฮ้ย เอาวะวันนี้ สัก3 โลวะ ตัวที่2มาแล้วนะคะเรารอตัวที่3ตัวที่4ต่อไป อุ้ยดึงแรง อย่าเพิ่งเข้าไปนะ อย่าเพิ่งเข้าไปนะ อุ้ยอุ้ย ไอ้ดึงกระโดดเลยว่ะ <laughs> ดึงอย่างกับปลา <laughs> ปั่นแบบสปีด ตัวเท่ากันหมดเลยนะคะ กุ้งที่นี่โอ้ยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ กุ้งที่นี่เขาเลี้ยงไว้ มาเรื่อยๆนะมาเรื่อย
แล้วกินคัน
ๆมากินคันเดียวด้วย
เดียวด้วย
กินตะกั่วล่าง
กินตะกั่วล่าง
ปรากฏค่ะ โห ไม่ ฉันไม่เอาแก ปล่อยไปนะคะ ตัวอะไร ตัวอะไรดึง ตัวอะไรดึง
คิวแล้วครับ
กุ้งหรือเปล่า กุ้งหรือเปล่า ขยะหรือเปล่า ขยะหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมมัน เฮ้ย มันไม่ดึงเลย
แต่มันดึงไปเหมือนปลาเลยครับกุ้งครับกุ้ง
เฮ้ย กุ้งกุ้ง กุ้ง อุ้ย มีไซส์ มาแล้วค่ะ เฮ้ย ไซส์สวย อย่าหล่นนะ เอ้ย อ่ะถ่ายรูป โหย ไซส์สวยตัวพ่อมาแล้ว มาตรงเวลา นัดไว้ นัดไว้ <laughs> ให้ลงปุ๊บกินปั๊บ เมื่อกี้ไปทานข้าวมา ขอเวลาพักแป๊บ โอ๊ย อย่าดีดิ บรรยากาศยามเย็นค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีเงียบสงบนะคะ นานๆจะมีเรือผ่านมาสักทีหนึ่ง แล้วก็กุ้งก็กินดีมาก ลงไปปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อย่าเพิ่งเข้าตอ อย่าเพิ่งเข้าตอนะ มีไซส์ มีไซส์ ปลาหรือกุ้ง นิ่งอย่างนี้กุ้งแน่ๆเลย กุ้งแน่ๆเลย มาสิ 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 เอ้า กุ้งอะไรวะ กุ้งอะไรวะ <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยอะ ตลก ตลกละ กู อยู่ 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 อยู่สิ อยู่สิ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ กุ้งสิ กุ้ง กุ้งสิ กุ้งก่อนมืด ไปปลา โดนหลอก นี่แน่ ไร้กาด เราก็มีไฟพกพานะคะ ที่สามารถชาร์จแบตมาใช้ได้ มีกุ้งตัวน้อยอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะ 1ตัวค่ะ ตอนค่ำๆนี้นะคะ
และวันที่เราไปนี่นะคะ มันตรงกับวันลอยกระทงค่ะ ไม่น่าเชื่อที่นี่เขาทำกระทงใบตองให้ตั้งใจทำมากๆตั้งแต่ตอนบ่ายค่ะ แล้วมีเรือฟรีให้เราออกไปเที่ยวด้วย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ได้ออกไปดูงานวัด ดูพลุดูแสงสีจากบนเรือนะคะ ดูเขาลอยกระทงกัน และแวะไปดูหิ่งห้อยด้วยค่ะ
โอ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้เห็นหิ่งห้อยเยอะขนาดนี้นะคะ
้หิ่งห้อยค่ะ อุ้ยเพียบเลยไม่น่าเชื่อ น้องยังอยู่ ขอให้น้องอยู่นานๆนะ สวยมากเลย วัดจุฬามณีค่ะ
ลอยกระทงสายถึงจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ
เย้
และได้เห็นกระทงสายที่ทำจากกะลาสวยมากๆเลยค่ะ ดาวบนน้ำที่ลอยอยู่เต็มผืนน้ำเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากๆเลยนะคะ หรือใครจะมาลอยกระทงที่ที่พักก็ได้ค่ะ วันนั้นน้ำแรงมากเลยนะคะ ก็เลยมาลองตกกุ้งตอนเช้าแทน
เดี๋ยวเช้านี้เราไปลองตกกุ้งกันอีกทีนึงนะคะ มีผลงานไหม เย็นสบายอากาศคือดีมาก บรรยากาศดีมากนะคะ อยู่ไหม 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 กุ้งอยู่ค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะ กุ้งเช้านี้ คันนู้นยังวางไม่ดีเลยนะ ห้อยเชือกอยู่ <laughs> โอ้ย น้องกุ้งมาแล้วนะคะ นัดกันไว้นะคะ โอ้ย หิว หิว ดูดิ หิว อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ดึงแรง ดึงแรง ดึงแรงปลาหรือเปล่าวะ กุ้ง <laughs> ตรงนี้ไซส์เดียวเลย มาแล้วค่ะ มาดูผลงานของเรานะคะ ตอนนี้แดดแรงละ เดี๋ยวเก็บน้องกลับบ้านกัน ลุ้นกันว่าจะเหลือกี่ตัว <laughs> ให้หนีไปหนีไป โอ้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 รู้สึกว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับวันนี้ค่ะ ฝีมือโบล้วนๆ ไอ้นี่ตัวใหญ่นะ ไม่ใช่เล็กๆ เอ้ยเต็มมือ ถ้าเพื่อนๆมาตกน่าจะได้เยอะกว่านี้ค่ะ มาลองมาเที่ยวพักผ่อนดูนะคะ แถมได้กุ้งไปกินด้วย
อาหารเช้าที่นี่นะคะเลือกได้อาหารหลักเป็นอะไรเราเลือกเป็นไข่กระทะกับ American Breakfast ค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ชวนคนที่รักมาพักผ่อนกันค่ะโบมา3รอบแล้วชอบมากๆเลยค่ะ
เอ้ยมาแล้วค่ะ ตัวใหญ่ๆที่นี่นะคะ ตกไม่ยากเลย มีตัวแล้วมีไซส์ด้วย ธรรมชาติริเวอร์วิวรีสอร์ทค่ะ